ข่าวฟ้ายามเย็นครับ
ครับเมื่อกี้จบกันที่โดนปลดออก
เมมเยตโน
ตอน นี้มาเริ่มกันที่ข่าว
เป็นชื่อที่คุณต้นชอบมากครับท่านผู้ชมครับ
คุณ
เมมเยตโนครับ
ต้นขำไม่หยุดเลยอ่ะเป็นชื่อที่คุณต้นชอบมาก
คือตกใจครับ ผมกลัวว่าคุณปูแกจะพูดผิด
คือปกติแกคุ้นแต่ภาษาจีนนะฮะ
เมื่อกี้เราจบกันที่ข่าวถูกปลดออก
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้มาข่าวที่
ลาออก
มีทั้ง
ลาออกเอง
คือไปบอกว่าเขาโดนไล่ออกบ้างไปบอกว่าเขาปลดออกบ้างไปบอกว่าเขาลาออกบ้างแล้วก็ลาออกเองบ้างก็มีนะครับ
โอ
คือตอน้นี้เนี่ยมีกระแสเสียงว่าคนโน้นจะมาเป็นรัฐมนตรีคนนี้จะเป็นรัฐมนตรี
ค่ะ
พอเห็นบางคนลาออกก็เดาว่าเขาจะไปเป็นรัฐมนตรีหรือบางคนยังไม่ทันจะลาออกก็ลือกันไปแล้วว่าท่านจะต้องออกจากตำแหน่งเดิมเพื่อไปเป็นรัฐมนตรี
ใช่ ค่ะ
เอาคนแรกก่อนไหม
ท่านแรกท่านนี้ก็เป็นกระแสข่าวขึ้นมานะคะว่าท่านเนี่ยลาออกจากบอร์ดของอสมทวันนี้ก็เป็นกระแสข่าวฮือฮาแต่พอนักข่าวไปถามท่านก็บอกว่าไม่จริงไม่เป็นความจริงนะคะหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลค่ะปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็ปฏิเสธกระแสข่าวในการลาออกจากการเป็นบอร์ดอสมทบอกว่าไม่เป็นความจริงและก็แปลกใจมากกับข่าวที่ออกมานะคะและก็คิดว่าข่าวที่ออกมาเนี่ยน่าจะเกิดจากการที่พลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์ปลัดกระทรวงกลาโหมในฐานะประธานกรรมการได้ลาออกไปโดยหม่อมหลวงปนัดดานั้นได้ปฏิเสธตอบคำถามถ้าหากว่ามีการทาบทามให้เข้าร่วมคณะรัฐมนตรีค่ะเพราะว่าตำแหน่งที่ได้รับปัจจุบันนั้นถือว่าเป็นเกียรติยศสูงสุดแล้วนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงของหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลค่ะ
ครับ อืม
ที่ยังเป็นรองประธาน บอร์ดอสมทอยู่ตราบจนเวลานี้ คิดว่าอาจจะเกิดความสับสนกับข่าวเพราะว่าท่านประธานบอร์ดลาออกฮะ นะครับเมื่อเช้าครับพี่ณเวลานี้พี่ยังเป็น กรรมการเป็นรองประธานอยู่ครับ
จะมีชื่อพี่หม่อมอยู่ในครม.ชุดใหม่ไหมคะ
เรื่องเช่นนี้เรา แต่งตั้งตัวเองไม่ได้หรอกครับแล้วก็พี่ก็ยังยืนยันกับน้องอยู่ว่า ตำแหน่งปัจจุบันถือว่าเป็นเกียรติยศอันสูงยิ่งแล้วปลัดสำนักนายก ครับ
ถ้าเผื่อมีทางผู้ใหญ่มีการขอร้องหรือว่ามอบหมายมาเนี่ยก็คงไม่ปฏิเสธใช่ไหมคะท่าน
พี่ขออนุญาตไม่ตอบเรื่องนี้ครับ
ค่ะ
ขออนุญาตไม่ตอบนะครับ
ก็ <laughs> ค่ะก็วันนี้เองเนี่ยก็มีทางสมาพันธ์องค์กรข้าราชการและก็ลูกจ้างท้องถิ่นแห่งประเทศไทยเดินทางมาให้กำลังใจท่านด้วยนะคะกรณีที่ได้มีการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการบริหารงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็เกิดความเข้าใจผิดกันนะคะรวมถึงในวันที่ 2 กันยายนค่ะทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครพร้อมคณะก็จะมาพูดคุยทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ครับ
อันเมื่อกี้ปล่อยข่าวว่าลาออก
แต่
ค่ะ
แต่อันต่อไปเนี่ยออกเต็มเลยครับ
ที่ออกจริงๆมี
เพียบ
มีใครบ้างครับคุณปูมีโอ้โห
ก็มีคุณพรชัยรุจิประภากรรมการอิสระและประธานกรรมการตรวจสอบของบริษัทปตท.จำกัดมหาชนนะครับวันนี้คุณพรชัยรุจิประภาได้แจ้งลาออกจากตำแหน่งกรรมการปตท.เนื่องจากว่ามีภารกิจอื่นโดยการลาออกนั้นก็มีผลตั้งแต่วันที่
ครับ ฮะ
28 สิงหาคมเป็นต้นไป
ครับ
ทั้งนี้ก่อนหน้านี้นายพรชัยได้ขอลาออกจากการเป็นกรรมการ ประธานกรรมการและประธานคณะกรรมการลงทุนของบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนหรือเอ็กโกไปแล้วมีผล 28 สิงหาคมเป็นต้นไปเช่นเดียวกันนะครับโดยนายพรชัยมีชื่อติดอยู่ในโผคณะรัฐมนตรีในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคาดว่าจะไปนั่งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ICT ซึ่งจะต้องไม่เป็นคณะกรรมการในบริษัทเอกชนใดๆสื่อมวลชนจึงคาดว่าการที่ท่านลาออกจากตำแหน่งต่างๆเหล่านี้เพื่อเตรียมความพร้อมไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ICT ครับ
ครับก็
ค่ะ
ดีครับจะได้ทำเต็มไม้เต็มมือถ้าไปเป็นจริงๆตามที่เขาคาดกันนะครับ
ครับ
เว็บหมิ่นยังมีเยอะมาก
นั่นคือ
ค่ะ
นะครับ
งานใหญ่ที่รอท่านอยู่ถ้าสมมติว่าท่านได้รับมอบหมายให้ดำรงตำแหน่งนี้จริงๆนะครับ
ครับอ่ะยังมีลาออกอีก5ราย
ค่ะ 5 ราย
จากสนช.
ท่านนี้เนี่ยทั้ง 5 ท่านนี้นะคะเป็นสนช.ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่แล้วก็ตัดสินใจในการลาออกนะคะ
ครับ
ฮะ
เริ่มต้นตั้งแต่คุณณรงค์ชัยอัครเสรณีนะคะท่านนี้เนี่ยก็ติดโผเหมือนกันว่าอาจจะไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะคะ
อืม
มีคุณหมอรัชตะนาวินท่านนี้เป็นอธิการบดีของมหาวิทยาลัยมหิดลท่านนี้ก็มีติดโผเหมือนกันว่าจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขนะคะมีคุณกอบการวัฒนวรางกูลค่ะประธานกรรมการบริหารของบริษัทโตชิบ้านะคะกระแสข่าวบอกว่าน่าจะเตรียมพร้อมในการเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาแต่ว่าพอผู้สื่อข่าวไปสัมภาษณ์ท่านก็บอกว่าไม่เป็นความจริงนะคะในเรื่องนี้นะคะอีกท่านหนึ่งค่ะคุณอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์นะคะเลขาสภาพัฒน์ก็ตัดสินใจลาออกด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็ล่าสุดค่ะเมื่อไม่นานนี้เองนะคะพลโทสุรเชษฐ์ชัยวงศ์ค่ะล่าสุดก็มีหนังสือขอลาออกจากการเป็นสมาชิกสนช.แล้วนะคะเท่ากับว่าณตอนนี้เนี่ยสมาชิกสนช.นั้นเหลืออยู่เพียง192คนเท่านั้นค่ะ
ฮะ อืม ฮะ
ก็เราดูกันว่าจะมีการแต่งตั้งเพิ่มเติมเข้าไปให้เต็มจำนวน 200 คนตามเดิมหรือไม่
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าต้องปฏิบัติหน้าที่เสมือนสภาผู้แทนราษฎรและก็สมาชิกวุฒิสภาซึ่งเป็นหน้าที่ที่สำคัญด้วยนะครับหลังจากนี้เมื่อมีคณะรัฐมนตรีมีรัฐบาลมีนายกแล้วสนช.ต้องทำงานเต็มที่ทั้งในฐานะผู้ตรวจสอบผู้กลั่นกรองและอาจจะต้องมีเรื่องของการแต่งตั้งถอดถอน บุคคลอีกหลายชุดหลายคณะด้วยนะครับคอยดูกันต่อไปว่าที่แหว่งออกไปจะมีการเติมเข้าไปหรือไม่นะครับแล้วก็ที่จำเป็นต้องทำเป็นหนังสือลาออกอย่างเป็นทางการเพราะว่าตำแหน่งสนช.เป็นตำแหน่งที่ได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ฮะ ฮะ ครับอ่ะต่อเนื่องจากเมื่อวานนิดนึงครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานเราได้รายงานว่าที่สภานิติบัญญัติแห่งชาติสนชเนี่ยมีทั้งร่างรับ การรับหลักการร่างพระราชบัญญัติต่างๆมีทั้งชะลอไปวันนี้อ่านให้ฟังอีกทีนึงรับหลักการวาระแรกมีอะไรบ้างครับคุณหมิงครับ
ครับ
ค่ะ คือวันนี้เนี่ยเป็นการประชุมเพิ่มเติมจากเมื่อวานนี้ที่เราพูดถึงกันก็คือพรบร่างพรบทวงถามหนี้นะคะ
ฮะ ครับ
ใช่
ที่มีการชะลอไปแล้วก็บอกว่าขอไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเพราะเป็นประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็ละเอียดอ่อน แต่วันนี้ก็มีการประชุมเพิ่มเติมค่ะ ก็มีวาระการประชุมในการพิจารณาตั้งคณะกรรมาธิการ 15 คน เพื่อทำหน้าที่ในการตรวจสอบประวัติและพฤติกรรมทางจริยธรรมของคนที่จะได้รับการเสนอชื่อ หลังจากตุลาการขออภัยค่ะได้รับการเสนอชื่อจากตุลาการศาลยุติธรรม 2 คนก็คือคุณพิภพอาศรีติรัตน์และก็คุณวรสิทธิ์โรจนพานิชนะคะนอกจากนั้นที่ประชุมยังมีมติรับหลักการวาระแรกของร่างพรบ 5 ฉบับด้วยกันค่ะ 1 คือร่างพรบการถวายความปลอดภัยพศ 2 คือร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ 3 คือร่างพรบศุลกากร 4 คือร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมพระราชกำหนดพิกัดอัตราศุลกากรปี 2550 แล้วก็ 5 ร่างพระราชบัญญัติการกลับไปใช้สิทธิในบำเหน็จบำนาญตามพรบบำเหน็จบำนาญข้าราชการปี 2494 นะคะ ซึ่งก็มีการมีมติให้ตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมา แล้วก็ให้แปรยติใน 7 วัน รวมถึงยังมีค้างอยู่อีก 4 ฉบับด้วยกันค่ะมีร่างพรบประกันวินาศภัย
ครับ
ร่างพรบประกันชีวิต ร่างพรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง และร่างพรบการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการ แล้วก็จะมีการประชุมต่อวันพรุ่งนี้ตอน 10 โมงค่ะ
ครับ
เต็มเลยทีนี้
ส่วนปปช.ก็ย้ำนะครับว่าคุณพี่สนช.ทั้งหลายครับท่านใดที่ยังไม่ได้ยื่นบัญชีทรัพย์สินหนี้สินวันสุดท้ายคือวันที่ 6 กันยายนนี้นะครับโดยนายสรรเสริญพลเจียกเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.กล่าวย้ำถึงกรณีที่สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.จะต้องยื่นแสดงรายการบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินต่อปปช.ว่าสมาชิกสนช.จะสามารถยื่นแสดงรายการบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินเป็นวันสุดท้ายคือวันเสาร์ที่ 6 กันยายนที่จะถึงนี้โดยเจ้าหน้าที่ปปช.ได้อำนวยความสะดวกโดยการเปิดให้ยื่นที่สำนักงานปปช.ถนนพิษณุโลกตรงข้ามทำเนียบรัฐบาลตั้งแต่ 8:30 น.ตอนเช้าจนถึง 4:30 น.ตอนเย็นซึ่งหลังจากปปช.ตรวจสอบความถูกต้องของบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินตามหลักเกณฑ์เดียวกับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอื่นๆแล้วเนี่ยนะครับจะได้กำหนดวันที่จะเปิดเผยรายการแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของสนช.ให้สาธารณชนทราบต่อไปภายใน 30 วันนับจากวันที่ 6 กันยายนซึ่งเป็นวันครบกำหนดยื่นในวันสุดท้ายนะครับส่วนความคืบหน้าภายหลังจากที่คณะทำงานได้ประชุมร่วมกับอัยการสูงสุดและปปช.มีความเห็นสั่งไม่ฟ้องพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในคดีสลายการชุมนุมกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยปี 2551 นั้นนายสรรเสริญกล่าวว่าวันนี้ยังไม่เข้าสู่วาระการประชุมต้องรอที่ประชุมจะพิจารณาว่าจะดำเนินการฟ้องเองหรือไม่ทั้งนี้ยังไม่สามารถระบุกรอบเวลาที่ชัดเจนได้นะครับ
ฮะอืม
ก่อนจะไปเรื่องอื่นนะ
ก่อนที่
พยาบาลบุรีรัมย์ทวงคุณต้นสุดหล่อ
เรื่อง
ภาษาจีนวันละคำค่ะ
อ๋อได้ครับ เดี๋ยวก่อนทุ่มหนึ่งเดี๋ยวจัดให้ทีนี้ก่อนจะไปเรื่องอื่น
<laughs>
ทั้งสองท่านครับเราอยู่ที่สภานิติบัญญัติแห่งชาติสนช.
ครับ
ซึ่งตอนนี้พิจารณากฎหมายหลายตัววันนี้มีข่าวข่าวหนึ่งซึ่งอยู่ในหนังสือพิมพ์
ครับ คือ
Post Today
ครับ
อันนี้เป็นข่าวที่ผมอยากจะฝากจริงๆอ่ะลองดูนะครับกล้องลองจับดูอยู่ข้างล่างนี้ข้างล่างนี้สั้นๆนิดเดียวนะครับ
อืม ประกันภัย
ถ้าจับได้ ประกันเนี่ย
ประกัน
ร้องคปภ.ควบคุมค่ารักษาพยาบาลเพราะขึ้นทุกปี
อืม
อันนี้
อืม
ย่อๆอย่างนี้ครับคือทางเอกชนที่ทำธุรกิจประกันภัยเนี่ยเขาไปร้องกับคปภ.ซึ่งเป็นคณะกรรมการดูแลเรื่องการประกันภัย
ครับ ควบคุมเรื่องการประกันภัย
บอกว่า รู้ไหมว่าทุกวันนี้ค่ายาค่ารักษาพยาบาลตามโรงพยาบาลต่างๆขึ้นปีละ 7-10%
คือถ้าใครที่มีกรมธรรม์ประกันอยู่
ค่ะ
แล้วยื่นบัตรกับโรงพยาบาลเนี่ยโอ้เขาจะมีวิธีคิดราคาอย่างพิสดารมากเลย
สูงขึ้นกว่าอัตราเงินเฟ้อซึ่งผมเห็นด้วยเรื่องนี้เรื่องจริงครับยังไงฝากจริงๆว่าถ้าระยะยาวเนี่ยเรายังไม่บังคับให้โรงพยาบาลหรือว่าเราจะมีเส้นแบ่งอย่างที่เอกชนเขาบอกนะว่ารักษาโรคนี้ต้องราคาไม่เกินนี้รักษาโรคนี้ใช่
ครับ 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 ราคากลางมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ราคาเฉลี่ย
ประเทศเจริญแล้วมีหมดไม่ว่าจะเป็นอเมริกาญี่ปุ่นอังกฤษเขามีหมดสิงคโปร์เนี่ยใกล้ๆบ้านเรามีแต่บ้านเรานะครับมีตังถึงจะได้รับการรักษาที่ดีไม่มีตังเหมือนสุนัขข้างถนนเลยจริงๆ
ครับ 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 แล้วพอมีตังมีบัตรประกันโอ้โรงพยาบาลตาวาวมีวิธีคิดเงินเป็นพิเศษเพราะว่าต้องไปเรียกจากบริษัทประกันไง
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฝากท่านผู้มีอำนาจจริงๆครับผมเห็นด้วยว่าถ้าอัตราค่ารักษาพยาบาลมันพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ครับ
สักวันหนึ่งรัฐบาลเองแหละไม่ว่าปีนี้ปีหน้าปีไหนๆก็จะต้องกลับมาเป็นภาระงบประมาณเพราะประชาชนจะแห่ไปใช้สวัสดิการของรัฐบาลหมด
อืม
แทนที่จะไปทำประกันข้างนอกเพราะประกันก็รับไม่ไหว
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นฝากด้วยจริงๆ
คือประชาชนที่มีกำลังอยากทำประกันแหละแต่บริษัทเนี่ยจะไม่อยากรับแล้วเพราะว่าถูกขูดรีดจากโรงพยาบาล
ใช่ ฮะแล้วถ้าทุกวันนี้เอาบัตรอย่างที่พี่ปูว่า 30 บาทไปนี่พูดตรงๆนะ
ครับ ก็จะได้คุณภาพการรักษาอีกแบบหนึ่ง
ยาเขามี4ตัว
อีกระดับหนึ่งเนาะ ค่ะ
ครับ
ยารักษามี4อย่าง
ครับ
อย่างที่1คือจ่ายเต็มคือไปถึงเนี่ยเราจ่ายเลยครับ
ครับ ครับ
เจาะเลือดอย่างเดียว 3,000 กว่าบาทอันนี้ยาแพง อย่างที่2คือ
<laughs>
มีสวัสดิการของหน่วยงานมาอันนี้ยาจะถูกหน่อย
อ่า ครับ
อย่างที่3บัตร30 บาทอัน
ค่ะ
อืม
นี้ยาชนิดที่เรียกว่าโยนมาเลยอันนี้ไม่ได้ว่ากันนะครับเจอแล้วจริงๆนะครับฝากด้วยกันละกัน
ครับ มันมีจริงๆครับ ครับ
นะครับอ่ะ
ค่ะ
อืม
คุณหนิงมีอะไรต่อ
หนิงมีเรื่องของความคืบหน้าการรับสมัครสปช.
ครับ
สภาปฏิรูปแห่งชาติสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตนะคะ
สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตนะฮะ
โอ้ตอนนี้มีเวลาเหลืออีก 5 วันค่ะ แล้วก็ยังคงมีผู้สมัครเข้ามาเรื่อยๆ ในทั้งหมด 11 ด้านด้วยกันนะคะ วันนี้ก็มีเช่นเดียวกัน แล้วก็มีคนที่เราคุ้นเคย มีชื่อที่เราเป็นที่รู้จักอยู่หลายท่านทีเดียวนะคะ อย่างเช่น คุณไพบูลย์นิติตะวันท่านนี้เนี่ยก็มีมูลนิธิ EPM ธรรมศาสตร์เสนอนะคะ
ครับ
ให้เข้ารับการสรรหาด้านการเมืองค่ะคุณ
เดิมท่านก็อยู่ในกลุ่ม 40 สว นะครับมีบทบาทที่สำคัญมาก
ใช่ ค่ะ คุณหญิงจารุวรรณเมนทกา ท่านนี้เป็นอดีตสวกรุงเทพมหานครนะคะ
ครับ ครับ
ก็มีสมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้าเสนอชื่อให้เข้ามาสรรหาด้านการปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ เสนอชื่ออาจารย์เสรีสุวรรณพานนท์นะคะ รับการสรรหาด้านกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม แล้วก็มีอีกหลายคนค่ะ มีคุณประพันธ์คูณมี ท่านนี้เป็นอดีตกลุ่มของพันธมิตรนะคะเข้ารับการสรรหาด้านการเมืองค่ะ
ครับ
มี
พลตำรวจตรีเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทด้านการเมืองเช่นเดียวกันนะครับคุณนัสเซอร์ยีมะอดีตหัวหน้ากาดของคปท.ก็เข้าสรรหาด้านอื่นนะ
ค่ะ ค่ะ
เขาจะมีหมวดหนึ่งที่เรียกว่าด้านอื่นๆนะครับแล้วก็มีคุณประสงค์นุรักษ์อดีตสวสรรหานี่ก็ไปด้านพัฒนาสังคมเศรษฐกิจและการศึกษานะครับมีสมาคมโทรทัศน์ดาวเทียมเสนอชื่อนายนิพนธ์นาคสมภพเข้าไปในหมวดสื่อมวลชนมีคุณวรินทร์เทียมจรัสนี่เป็นอดีตสมาชิกวุฒิสภามีบทบาทสำคัญเป็นนักอภิปรายตัวยงเลยนะครับก็เข้าไปในด้านกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมมีพลตำรวจโทยุทธนาไทยภักดีอดีตสวเช่นเดียวกันไปในด้านการปกครองท้องถิ่นครับ
หมวดอื่นๆค่ะ ค่ะ ค่ะ มีคุณประมวลสุธีวงศ์ด้วยนะคะ ท่านนี้เนี่ยองค์การต่อต้านคอร์รัปชันเสนอชื่อของคุณประมวลนะคะ
ครับ
เข้ารับการสรรหาด้านการบริหารราชการแผ่นดินค่ะ
ควรเป็นอย่างยิ่งเลยคุณประมล
อืม
ใช่
เนี่ยนะ
ค่ะ
ครับอย่างไรก็ตามอยากจะทำความเข้าใจว่าสปช.เนี่ย
ครับ
มันมีจำนวนจำกัดที่รับได้
ฮะ
ค่ะ
ไปทำเรื่องการปฏิรูป
ครับ
แต่การปฏิรูปเนี่ยไม่ใช่งานโดยเด็ดขาดของสปช.แต่เพียงผู้เดียวยังเป็นงานของภาคประชาชนและกลุ่มวิชาชีพทั้งหลายด้วย
ครับ
กลุ่มวิชาชีพแพทย์และบุคลากรด้านสาธารณสุขกลุ่มวิชาชีพครูกลุ่มเกษตรกรกลุ่มชาวเขาชาวเผ่าผมคิดว่าถ้าท่านต้องการเห็นการปฏิรูปในเรื่องใดท่านสมควรที่จะรวมกลุ่มกันแล้วก็จัดทำข้อเสนอได้แม้ว่าพวกเราพวกท่านไม่ได้เป็นสปช.แต่ทุกคนมีหน้าที่ที่จะต้องช่วยกันมองปัญหาของประเทศและสื่อสารออกมาในช่วงเวลานี้ว่าต้องการเห็นการปฏิรูปเรื่องอะไรและจะดียิ่งกว่านั้นคือปฏิรูปอย่างไรด้วยนะครับและเมื่อเรามีสปช.แล้วเอาข้อเสนอทั้งหมดไปยื่นไปเสนอมันจะเกิดมุมมองที่รอบด้านมากขึ้นมากกว่าที่เราจะยกให้เป็นงานของสปช.แต่เพียงไม่กี่คนเท่านั้นนะครับ
อืม
ค่ะ
เพราะการปฏิรูปเป็นเรื่องของคนทั้งชาติครับ
ครับอืมอ่ะ ทางสำนักเศรษฐกิจการคลังนะครับ อันนี้
ครับ
ค่ะ
เอาอันนี้ก่อนก็แล้วกันพูดถึงสปช.แล้ว
ครับ
ก็คล้ายๆกับสสนั่นแหละครับ
อ่า
ค่ะ
ทางเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรคุณจเรพันธ์เปลืองก็วันนี้ออกมาบอกแล้วนะเขาพร้อมจะทำงานร่วมกับสปช.ข้าราชการทุกคนพร้อมเลยครับนะครับอ่ะไม่ว่าท่านจะสรรหาอย่างไร
ครับ
มีความสามารถไปเสนอตัวเลยนี่
อืมครับ
นะครับแล้วก็อันนี้ แหมสาธารณสุข ฝากไปปุ๊บมาเลยนะเนี่ย
เรื่องบัตรทองบัตร
<laughs> แหมคุณต้นน
เรื่องบัตรทอง
ทองี
่ปากร่วงจริงเลยนะ
ฝากปุ๊บมาเลย
นะคะ
นะครับอ่ะก็อันนี้ฝากท่านไปก็แล้วกันครับ
ครับ
ค่ะ
พูดจริงๆเรื่องนี้มันเรื่องใหญ่
ค่ะ
ติดอยู่กับคนทุกคนนะครับนอกจากปากท้องก็มีเรื่องสุขภาพ
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ก็วันนี้มีการประชุมคณะอนุกรรมการการเงินการคลังในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติภายใต้คณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติของกระทรวงสาธารณสุขนะครับมีข้อเสนอการบริหารงบกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติปีงบประมาณ 2558 อย่างเช่นเสนอให้มีกองทุนหลักประกันสุขภาพระดับเขตจัดสรรเงิน UC รายเขตตัดเงินเดือนระดับเขตกำหนดว่าสำนักงานหลักประกันสุขภาพทำหน้าที่จ่ายเงินกระทรวงสาธารณสุขรับผิดชอบจัดระบบบริการงบเหมาจ่ายรายหัวไม่แยกหมวดมากอย่างเช่นเดิมคือให้เหลือ4ประเภทเช่นงบผู้ป่วยนอกงบผู้ป่วยในงบสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคและงบช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับขณะในเรื่องการจัดสรรเงินก็ให้หน่วยบริการต่างๆเป็นคนทำให้แบ่งเป็น2หมวดใหญ่คืองบบริหารจัดการกลางระดับเขตแบ่งเป็นสัดส่วน 20% อันนี้จะให้อยู่ในดุลพินิจของเขตสุขภาพนะครับแล้วก็ยังมีงบตามภาระค่าใช้จ่ายหน่วยบริการส่วนนี้ 80% ก็คืองบผู้ป่วยนอกงบผู้ป่วยในและงบส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคนี่ก็เป็นข้อเสนอของเขาคือจัดระบบให้มันดีขึ้นมันจะได้เกิดประสิทธิภาพในการใช้เงินมากขึ้นนั่นเองนะครับ
ครับ เราต้องพักกันหรือยังครับ
ต้องพักค่ะเพื่อที่จะไปเคารพธงชาติแล้วก็ติดตามรายการของคสช.นะคะและเดี๋ยวเราจะยังอยู่ด้วยกันต่อไปจนกระทั่งถึง 19:20 น.กับข่าวฟ้ายามเย็นนะคะอย่าเพิ่งหนีไปไหน
อย่าลืมนะครับเสื้อ3ตัวไอ้30 ตัว
30 ตัว
เสื้อ30 ตัวเพื่ออนาคตของคน3คนนี้
เดี๋ยวพักแล้ววิ่งออกไปเดี๋ยวผมจะวิ่งออกไปเลย
30 ตัว 023080555 โทรศัพท์มาสั่งซื้อกันได้นะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาเจอกันค่ะ